กระบะ เอ็ม จี เหมามาเหมามาทำคอนเทนต์พี่น้อง
อ่า
เหมาบ่ได้มาขายดอกคอนเทนต์แปลว่าขายถูกจะถูกกว่ารถที่แกไม่ได้ถ่ายผู้ใดอยากได้เฝ้าเขามาซื้อเวลาเอามามันหมดภายในไม่กี่วันเลย
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาบอกต่อแม่
รถอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่รถธรรมดาเสียเล่ซื้อรถมาลดนะครับรถนี่เหมามาปะ
ใช่
กระบะ เอ็ม จี เหมามาเหมามาทำคอนเทนต์พี่น้องเหมาบ่ได้มาขายดอกชุดไหนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยแกจะเอามาไว้งี้คอนเทนต์แปลว่าขายถูก
อ่า อ่า ถูกต้อง
นะครับขายถูก เอฟ ซี คนไหนนะครับอยากได้รถกระบะถือๆเป้าซื้อเลยนะครับมีอยู่สี่คันตอนนี้
ห้าคัน
ห้าคันใช่ไหม
ได้ตอนนี้จอดอยู่จริงๆมีเยอะกว่านี้ เอ็ม จี กระบะแต่ว่าตอนนี้รถมาถึงแค่ห้าคัน
อ๋อตอนนี้มาถึงแค่ห้าคันก่อนนะครับ
อ่าเลยรีวิวก่อน
คือรถที่แกถ่ายแสดงว่ารถเอามาถ่ายคอนเทนต์ถ่ายแบบคอนเทนต์
แต่ถูกพิเศษ
จะถูกพิเศษจะถูกกว่ารถที่แกไม่ได้ถ่ายเอาง่ายๆนะครับ
อ่า ก็คืออย่างเช่นอย่างนี้รถปีใหม่รถปีหกสี่ หกสี่รถกี่ปี
สามปีเอง
อ่าผ่อนเท่าไหร่ห้าพันห้า
ผ่อนห้าพันห้า
ดาวเจ็ดบาทผ่อนห้าพันห้าเงินสดไม่ถึงสามแสนเอามาดูดิ
ละ ราคาเงินสดสองแสนเก้า
อ่ามาดูภายในมาดูอะไรก่อนนะนี่ตัวแกนนะแกนแปลว่ายกสูงอ่าตัวแกนของอาวา เอ็ม จี เนี่ยนะ
อ๋อ
สภาพโอเคไหมใหม่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ดูนี่ไม่แกะเลย
เบาะหนังด้วยนะ
เออไม่วิ่งเท่าไหร่มันมีมีแบตไหมเนี่ย นานบอกแล้วพวกนี้ไม่ต่อแบตให้ผมแล้ว
<laughs> ต้องมาเก็บ
เลยไม่รู้ไม่เลยอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคันนี้อื่นคันอื่นอาจจะนะสีสันบางๆเดิมๆหมดเลยครับนี่แคบยกสูงแกนสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันดาวเจ็ดบาทผ่อนแค่ห้าพันห้า
เก็บงาน พี่น้อง พี่ เดี๋ยวผมสะดุดตรงนี้
อืม
แปลกใจตรงไหนรู้ไหมแสดงว่ามันเป็นแผ่นที่ของ เอ็ม จี น่าจะคุณภาพในการไอ้พวกนี้ดีนะ ดูดิ
เอ้ย
เสียงปั้งปั้งปั้งเนี่ย
ตามมาดูสีดำอีกคันหนึ่งก่อน
อ่า
อ่ะคันนี้เหมือนกันคันนี้ผ่อนอยู่ที่ห้าพันแปดตัวนี้ตัวแกนเป็นได้เป็นตัว X ตัวนี้อ่าผ่อนห้าพันแปด
ขายอยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่น
มีแบตคันนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ใส่เกียร์ทิ้งไว้
<laughs>
<laughs> ตัวแกนมันจะได้จอใหญ่ อ่ะ อ่ะเบาะหนังเหมือนกันแคบเปิดได้อ่ะส่งแค่ห้าพันกว่าบาทอ่ะดาวเจ็ดบาทอ่ะไปดูคันต่อไปนี่มาดูสีเทาบ้างสีเทาคันนี้สวยสีเทาคันนี้สวยคันนี้ผ่อนห้าพันเก้าแพงขึ้นอีกร้อยเดียวเองแต่คันนี้โอ้โหสวยไหม
ดับเครื่องรถ
สุดไหมสีดูสีสันนี่บางๆเดิมๆไม่ต้องเก็บงานเลยคันนี้
ราคาเงินสดสามแสนหนึ่งหมื่น
โอ้คันนี้แจ่มคันนี้น่าจะวิ่งน้อยนะถ้าสภาพอย่างเงี้ยเออมาก่อนมาเลือกก่อนนะเบาะเบอร์ภายในโอเคไหมสวยไหมครับคันนี้
สุดยอด
สภาพโอ้โห
สภาพดีนะฮะคันนี้
แปดหมื่นพอดีอ่าแปดหมื่นกับหกร้อยตัวนี้ยังไม่แกะเลยคันนี้หมายถึงแปดหมื่นดาวเจ็ดบาทผ่อนห้าพันเก้าคันนี้นะครับมาดูอีกคันหนึ่งสีขาวตอนนี้เป็นโฉมใหม่เลยนี่ได้โฉมใหม่เลยได้รถปีใหม่ๆด้วยคันนี้ดูไปดูหน้ามันต่างกันหน้าเก่ากับหน้าใหม่ต่างกันตรงไหนมองออกไหมคันนี้ทำไมมันใหม่กว่าดูหน้ามันดิดูกระจังหน้าดิเห็นไหมนี่
ทำไมอ่ะ
เอ้ามันรุ่นใหม่ไหมรุ่นเก่าจะเป็นกระจังอย่างนี้
อ๋อ
อ่าอันนี้รุ่นใหม่
อ่า
กระจังใหญ่ไหมสวยขึ้นไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มันดูมันดู
อ่าไฟตาก็คนละแบบเห็นไหมนี่
ดูแพงขึ้น
อ่าไฟตาไฟตัดหมอกก็คนละแบบ
เออแมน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 
อ่าตอนแรกคิดว่าเหมือนกันใช่ไหมเออเห็นไหมนี่
อ่า ใช่ใช่ใช่
มา คันนี้วิ่งเท่าไหร่ดูภายในสวยกว่ากันไหม
ข้างในสวยมากนะครับเบาะ
แต่ค่างวดก็จะต่างไปอีกค่างวดจะเป็น หกพันเก้าร้อย อันนี้นะครับเงินสดก็ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน รถปีหกห้ากี่ปี
สองปี
รถแค่สองปีเอง
รถปีกว่า
อ่าเอาดูเลขไมล์ต้องปิดประตู
อ่า
ปิดประตูให้หน่อย
<laughs>
อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอ่าแต่วิ่งเยอะหน่อยนึงไม่เป็นไร
คันนี้แรงเท่าไหร่
แสนเอ็ดมาดูห้องเครื่องดิ
โอ้โห
โอ้ในห้องเครื่องใหม่เลยอ่ะ
สวยสวยเลยนะ
เออใหญ่เต็มแถมแถมอีกคันนึงแถมอีกคันนึงอ่ะมาดูอีกคันนึงแถมอีกคันนึงหน่อย เอ็ม จี
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่ซื้อ เอ็ม จี ไม่ต้องกลัวว่าได้ของแพงนะครับเพราะว่ารถที่รีวิว จะถูกกว่าตลาด นะครับ
อ่ะอันนี้สีขาว
เพราะ เราซื้อมาทำคอนเทนต์
งวดเท่าไหร่อันนี้ก็ห้าพันกว่าบาทเหมือนกันอันนี้คือของแถมเฉยๆนะ
งวด ใช่ไหม
เออดาวเจ็ดบาทงวดห้าพันกว่าบาทอ่าได้สีขาวเผื่อใครไม่ชอบโฉมเก่าเผื่อใครอยากชอบสีขาวเพราะโฉมเก่าแล้วมีสีดำสองคันสีเทาคันหนึ่งสีขาวคันหนึ่งสนใจทักเข้ามา
ก็ สนใจทักเข้ามานะครับไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะถูกกว่าตลาดเพราะว่าที่นี่ซื้อมาทำคอนเทนต์
มันจะแพงกว่าตลาดสิ
นั่นปะ
เออมันก็ถูกกว่าตลาด
อะไรแพงกว่าตลาด
พูดว่าไม่ต้องกลัวว่าจะถูกกว่าตลาดก็แสดงว่าแพงกว่า โอเคเอานักรีวิวรีวิวใหม่
<laughs>
นักรีวิวหน้าใหม่
ใส่ใส่ครับผมสับสน <laughs> ถูกกว่าตลาดเอาง่ายๆไป
อ่า
ถูกกว่าในตลาดนะครับเพราะว่าเป็นรถซื้อมาทำคอนเทนต์
อืม
แจก เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดอยากได้เฝ้าเขามาซื้อเพราะว่าเวลาเอามามันหมดภายในไม่กี่วันเลย
อืม
เวลาเอา เอ็ม จี เข้ามานะครับเข้ามาดูกันเยอะ
ข้อดีข้อดีคือมันรถของกระบะ เอ็ม จี คือได้รถปีใหม่ๆงวดมันถูกได้รถ สามสี่ ปีอย่างเงี้ยงวด ห้าพัน
แล้วทรงมันสวยด้วย
กว่าบาท อ่าสามสี่ปีงวด ห้าพัน กว่าบาทได้ตัวยกสูงแต่ถ้าเป็นอีซูซุเหรอต้องมี เจ็ดแปดพัน นะถ้าเป็นอีซูซุ
คือคุณภาพเนี่ยผมพูดตรงๆว่าเท่ากันนั่นแหละแต่ว่าอาจตัวแบรนด์อาจจะไม่เท่า
แบรนด์น้องใหม่
มันเพราะว่าเป็นเป็นแบรนด์ใหม่คนไทยต้องเปิดโอกาสต้องเปิดต้องเปิดใจกว้างเพื่อที่จะรับของใหม่ๆเข้ามาหน่อยผมยังใช้มาแล้วหกปีเลย เอ็ม จี ผมอะนะครับอ่ะ
โอเคครับ
สวัสดีครับ